ไปเก็บของ เดินทางพอดีนี้กี่เข้านะเพิ่นเพิ่นไม่ท่าอะไรเนี่ย
นั่นแหละมันก็หลุดแตก
นี่ป่ะ
เอาโดมีไฟไม่มีนี่สน
เอาลงแล้ว มีไหมล่ะ
โด โดโจนสน
ไม่มีมันมีมันขึ้นเลขเต็มเลยนี่ นี่ก็นอนเฝ้านึกว่าเสร็จแล้วนึกว่ารอรออะไร
รอเจ้ารอเจ้าตื่น
โอ้
อย่ารบกวน
เก็บของอะไรนะเฮ้ยเก็บของเก็บของเลยเก็บของขึ้นเลยเดี๋ยวลอง เก็บของเลย ค่ำแล้วไป เอาเดี๋ยวจำไฟนะจำเมน จำเมนลองไฟแล้วก็ส่วนนี้ก็ผมนี้มา ใส่ฝาใหม่พี่นะใส่ฝาใหม่นะครับผม
ได้ไหม
ลืมซื้อฝามา
ไหนอ่ะ
มันอยู่ไกลนะครับผมว่าจะวิ่งไปซื้อก็อยู่ไกล
อืม เอาไปข้างนอกดีกว่า
<coughs> ใส่รอยท่อเรียบร้อยนะรอยท่อปลอดภัยครับ ข้างนอกหนึ่งหลอดข้างในหนึ่งหลอดนะครับ เอฟ ซี ส่วนปลั๊กพวกนี้ก็โยระเยงก็น่าจะเก็บเคลียร์ได้แล้วคันนี้นะครับผมอันตราย นะครับ เดี๋ยวจำไฟก็จะเสร็จเลยนะให้เก็บของรอเลย
เข้าของนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะได้เคลียร์บ้านเขา
เดินทางกลับเนาะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะ
อ่า
ต่อไฟให้ได้ใช้คืนนี้ก่อน
ไฟก็จบนะแต่ก็ยังไม่จบเต็มร้อยแล้วครับผมแต่ก็โอเคแล้วแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาซ้ำอีกทีนึง
เหลือแค่ฝา ฝาปิดตัวนี้ครับผมลืม ซื้อมานะครับ
ยังไม่เสร็จ
ตัวใหญ่
วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะ
นก
ใต้ฝนบ้าน
อ๋อนกไทย
รถเราจะไม่ผ่านมาทำหากับข้าว
เห็นได้เห็นได้กินปลาเค็มอยู่นะ
เออ
อืม
ปลาเค็มอยู่
ขายขาย
เออ
เนี่ย
พี่ขายปลาเค็ม
เออว่าไปเอฟ
ขายปลาเค็ม
ซี นะคนเรา
ล้อเล่นล้อเล่น
ปลาเค็มหรือน้ำปลาบ่
เออ
อยู่ไหม
ดึงดึงดึงก่อนดึงเออ
กล่องตัวสามพันกว่านี่ก็ถือว่าโอเคนะพี่เนาะ
เอา
อืมได้อยู่
กำลังพอดีใช้อะนะในบ้านหลังที่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่
นะเดินไหนนะ
เนี่ยผมขึ้นมาส่องไฟให้พี่อีกนะครับ เอฟ ซี
อ่า
โอเค
ได้ไหม
พี่ครับ
โอ้เรียบร้อยครับทุกท่าน
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นนึง
แหมไม่ได้ไฟนี่ไม่เห็นเลยนั่นนี่
ใช่
ขับคำอยู่นั่นแหละ
อ่ามันไม่ใช่คำอย่างอื่นนะคำไฟนะ
ผมกลับมาแล้วครับท่าน โอ้กล้องพี่เอกมืดบ้านหลังนี้เนี่ยเวลาจะ
มีสกินอิด
อ่า
เปิดไฟใช้เนี่ยต้องใช้แบบ
บโนดึงตะอะไรหีปักกี
ไหนเรืออะไร
หมุนหลอด
หีได้ปักปั๊มแก
ไหนปักปั๊มอ่ะ
น่าจะไปเบิ่งกันนะฮะ
เออดีนี่เออดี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 
จานแต่ ดีแล้วนะเบิ่งกันนะ
อันนี้มันต้องใช้นะฮะทิ้งเลยเลยมัน
ดีแล้วกี่เด้อจะใช้ได้นี่เด้อ
อันนี้มัน เดี๋ยวมือจิ้มในจบแล้วนี่ เอฟ ซี นี่ของแท้นี่
นั่นนั่นปักอยู่หันได้หันอยู่ตีนจะหัน
ครับทุกท่านเดี๋ยวโชว์ให้พี่เบาดูปลั๊ก
นี่บ่ เดี๋ยว
เออไปคุณเลยจ้า
ปลั๊กใด
เออ
นี่ปลั๊กใด
เออดีดิ
นี่มองเสียบ
เออดีดี
นี่นะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ
เห็นเลยใช่ไหม
เห็นเลย
แล้วก็เสียบเข้านี่นะที่มันไม่ไหม้
อ๋ออันตรายเนาะอันตรายเนาะ
เสียบเข้าแบบนี้ตลอด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นอนลากไปโน่นเนาะลากไปหาต้น
ทำที่สวิตช์บิดเบิร์ดเลยไหม
เออเออซื้อวิกเกอร์มาตรงนั้นได้วิกเกอร์เออ
เนาะ จะได้ไม่ต้องเสียบนะ
ใช่ ขอให้มันปลอดภัย
นี่เนาะตัดตัดสายตัวนี้แล้วก็เราทำสายใหม่เนาะ
ไอ้
นี่ตัดต่อตรงนี้บอก
โอ้
แล้วก็โยงขึ้นบนเนาะ
โอ้นะเอายกยกยกนะยกขึ้นนู่น
เออยกขึ้น
ยกตัวนั้นมันเลย ยกมาเออตั้งเสาตัวหนึ่ง
ยกขึ้น แล้วก็โยงเข้าทำเป็นคัทเอาท์อะไรก็ได้เนาะทำเป็นไอ้นี่ได้
เออ อ่ะนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องไฟเบื้องต้นก่อนเนาะ ที่อันตรายที่ต้องใช้ทุกวัน
อันตรายสุดๆช่างช่างไฟเห็นแล้วไม่ไม่คือเนาะ
ต้องใช้ทุกวัน บ้านผมก็เหมือนกันนะเดี๋ยว
อ่ะเหมือนกันเหรอ
<laughs> บ้านผมก็ดีดีกว่านี้หน่อยนึง
เหรอ
บ้านช่างไฟ
โอ้ตายแล้ว
ไม่เป็นไร
โอเคเอ้า
ช่างไฟเป็นอยู่นะแต่นี่เขาไม่รู้เรื่องไฟก็อาจจะอันตรายหน่อย
ช่างไฟไม่เป็นไร
โอเคยัง
โทรศัพท์มันมีระบบรองรับ
เดี๋ยว
จำเมนนะ
ของนะ
โอเคหรือยังทีมงานข้างใน
จำเมนนะจ๊ะ
เอาเพิ่งเดี๋ยวมันจะได้ขึ้นนะ
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่งจำเมนนะ มันจะได้ขึ้นนะทีนี้
อย่าอย่าเพิ่งเข้าเมน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ขึ้นเมนเลยนะ
จำเราขึ้นเลย เดี๋ยวผมก็จะเตรียมไปเก็บอุปกรณ์ด้านนอกรอก่อนเนาะ
เออ
นะครับ
เฮีย
เสร็จแล้ว
ครับเดี๋ยวผมจะไปจำเมน เอฟ ซี จะได้ลองไฟกัน คือเป็นการช่วยเหลือบ้านอ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับผม อ่าช่วยเหลือเบื้องต้นนะเรื่องไฟซึ่งดูอันตรายมากที่ใช้สายไฟเก่านะครับ พวกเราก็ไปที่ยูทูบจิตอาสานี่ทีนะ ที่ผมขออนุญาตไปจำเมนแป๊บนึงนะครับ เอฟ ซี อืม อ่า
ข้างในเนี่ยประมาณสัก หรือไม่ก็ห้า
เฮ้ย
โดยประมาณนี้
ตัวนี้ใส่เอกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวก็เก็บข้าวของขึ้น
เอา
ตัวนี้อ่ะ
รถนะฮะ
นี่นะนี่นะ
ถึงตัวแล้ว
อืม
ตัวไหน
ย้ายนะสายเมน
นั่นเลยพี่ไปฟังหน่อย
จากตรงนี้ปกติเมื่อวานที่เรามาเนี่ย
นั่น
ก็
ยกลังไปเก็บ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าเอาเบเกอร์ลงหน่อยกัปตันเอาเบเกอร์ลงก่อน ลืมลืมกิน
นั่นแหละมาแบ่งของ เอามาแบ่ง เอามาแบ่งไฟค่ะ
พี่บ่าวธรรมดา
ครับครับ
โอ้มาแบ่ง
เอาขึ้นเลย ขึ้นดูแล้วเทสดู นะตอนนี้นะฮะเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า นะครับด้านนะข้างใน เป็นยังไงเนาะตอนนี้พี่บ่าวเขาจำเสร็จแล้วนะครับ เอาขึ้นกี่ตัวครับ เอาขึ้นคู่หน้าแล้วก็ตัวหลัง
เอาขึ้นคู่หน้าแล้วก็ตัวหลัง เฮ้ยไฟติด
โอ้ยตกใจหมดเลย
นี่นาทีสำคัญ โอเค
โอเคแล้วเอสนะ ก็เปิดไฟเรียบร้อย จบระบบนะจบระบบไฟ นะไฟสว่างแล้วทีนะ <coughs>
นี่ฮะมีไฟ
ไฟมาแล้วเนาะ
นี่
กินก็นี่ก็ลูกแค่แค่นั้น
โอ้ยังไม่ค่อยชัวร์นิ้วไหม
เรียบร้อยนะ
ได้แล้วคนนั้น
โอเค
เดี๋ยวนะ
<coughs>
อ่าโอเคนะทุกท่าน
ชั่วคราวก่อนเนาะ
ก็เรียบร้อย
เพราะว่าเราลืมปิดฝามา
อืม
แบ่งได้ได้ไว้แบ่งดูขนม เออที
อะไรบ้างไงเอาเคลียร์
ฮะ
เอาไงเราต่อ
ฮะ
ฮะ
อะไรพวก
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้
อืม
ไอ้มาหาอะไร
ไม่สามารถทำงาน
อะไร
แบ่งเอาให้กัน
เออใช่ดิเนาะ
ได้ปกติ
เรียบร้อยนะรถไฟก็เหลือแค่ฝาปิด
ครับผม
แล้วก็ทำสายปั๊มพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะมีอ๋อพรุ่งนี้มีงานอะไรบ้างพี่บ่าว
อืม น่าสายปั๊มไง
หนึ่งสายปั๊มสอง
สองฝา
เดี๋ยวเราเผยนะพรุ่งนี้ต้อง
สอง
เออ
ทำอะไร
ฝาสาม
เออสามก็กลับ
ไอมีไหมไฟฝั่งนู้นอะไรมีไหม
<laughs> เออไม่รู้อ่ะเขาว่าไงอ่ะ
บ้าเลยไฟไฟไฟ
ไปห้องน้ำเหรอ
ไฟห้องน้ำ
เออไปห้องน้ำเนาะ
อืม
เออ
ผม ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าน่าจะมีสักหนึ่งหลอด
เออ ไหน
หรือไม่ก็สองหลอดตรงโน้น
เออเอาเอาไงว่ากัน
ตรงโน้นอ่ะ หรือไม่เราก็ใช้เป็น หลอดเดิมไหมหลอดเดิมเขามีอยู่
แบบเสียบเหรอ
เออซื้อสาย
หรือไง
ลากสายมาแบบเสียบ
ซื้อสายใหม่มา
เราเราซื้อแค่สายมา
หรือว่ายังไงก็เดี๋ยวไปปรึกษากันอีกทีนึงเนาะ
เออสวิตช์ปลั๊กปลั๊กเออสายซื้อสวิตช์มา
อ่า
อืมโอเค
เนาะ
เออก็แค่นี้แหละ
ตรงนี้ก็ประมาณนี้
เพราะว่าระบบเสร็จหมดแล้ว
แล้วก็ทำ ทำปั๊มน้ำ
เออสายปั๊ม
นะสายปั๊มใหม่
ปั๊มน้ำ
เพราะว่ามันเป็นจุดที่ต้องใช้ทุกวันเนาะไฟเนาะอันตราย แล้วก็จัดการเรียบร้อยใช่ไหม
อืม
ก็ถือว่าปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะครับผม
อืม
โอ้โหถ่ายแบบกล้องหน้ากล้องหลังนี่ลงไวมากเลย
ได้เหรอ จริงเหรอ
โกโก้ไลท์นะ ถ่ายแบบนี้มันลงไวนะนี่
เนอะ
ดู
<coughs>
ดู
ต้องใช้เหรอ
ดูดิ ดูดิ
เออ
ผมต้องใช้หรือเปล่า
ดูดินี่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 
โอเคครับ
ถ่ายแบบ
ไหน
ถ่ายแบบกล้องหน้ากล้องหลังอ่ะ
นั่นนะโชว์สองนาที
ไหน
เออมันลงไวมากนะ
เดี๋ยว
โอ้โหสองนาทีเอง
เออ
อืม
ผมผมคลิปแรกยังไม่ลงเลย
นี่ถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังดู นี่
<laughs> จะยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
นั่นมันเหลือหนึ่งแล้วน่ะ
เน็ตเน็ตรูขี้
น่ามันวิ่งมันวิ่งพรวดเลย
<laughs> โอเคนะครับผมรอครับสวัสดีครับ